ค่ะ
ชื่อผักเคล
เคลค่ะนะเคลค่ะเคล
คะน้าเคลครับโอ้
แล้วผักตัวนี้ประโยชน์เยอะ
ปลูกปลูกครั้งเดียวใช้ได้นานเลยไหมครับ
สองสามปี
โอ้ได้นะครับตอนนี้ตอนนี้
โตไปเรื่อยๆโตไปเรื่อย
ตอนนี้ราคาส่งสักกิโลละสักเท่าไหร่ครับตอนนี้
อันนี้หกสิบบาท
หกสิบบาทจะตัดเฉพาะใบนะครับราคาส่งโอ้โห
จ้ะ สิบบาท
น่ากินมากเลยนะครับ
ผักผักผักตัวนี้มันประโยชน์
สวย อันนี้ อันนี้อะไรครับนี่ครับ
อันนี้ green oak
และด้านนู้นล่ะครับสีแดงๆ
อันนั้น red
อ๋อ red oak
red oak